สวัสดีครับผม Sim_aAa นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Warzone Mobile เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นโหมดใหม่กันนั่นก็คือโหมดซื้อกลับหรือว่า Buy Back นั่นเอง คอนเซปต์ของโหมดนี้นะครับก็กติกาง่ายๆเลยนะครับ เอาชีวิตรอดให้เป็นคนสุดท้ายนะครับตราบใดที่เรายังมีเงินอยู่นะครับ จนกว่าจะช่วงท้ายเกมนะครับถึงจะเกิดไม่ได้นะ สำหรับใครที่ถูกสังหารช่วงต้นเกมนะครับถ้าเกิดไม่มีเงินนะ ก็ยังสามารถให้เพื่อนร่วมทีมนะครับซื้อหรือชุบเราได้ที่ร้านค้า นะครับ คอนเซปต์ของโหมดนี้มีประมาณเท่านี้เลยนะครับมีเงินก็รอดไปถ้าไม่มีเงินก็รอให้เพื่อนชุบถ้าตายยกทีมก็คือจบเกม <laughs> ทำไงก็ได้อันนี้เป็น patch ล่าสุดเลยนะรู้สึกเขาจะมีการปรับปรุงใหม่ทำให้ตัวเกมมันลื่นขึ้น อันนี้จริงหรือเปล่าเราต้องมาทดสอบ นี่ฉากดำก็ยังเจออยู่นะ <laughs> เจอทุกครั้งแหละแต่จะมากจะน้อยอันนี้ ขึ้นอยู่กับดวงแล้วแท้ อ่ารู้สึกว่าโหลดไวขึ้นนะก็คือฉากดำหรือว่าไอ้พื้นผิวที่เป็นดำๆเนี่ยไม่ค่อยเจอ ทุกทีเนี่ยต้องเจอเริ่มเกมมามันต้องมี ดีขึ้นนะครับ บางคนบอกอัปเดตเหมือนไม่อัปเดตอันนี้ก็ มันก็ใช่ใช่บางส่วนไม่ใช่บางส่วนนะอันนี้ผมก็ คือตัวเกมมันเพิ่งเปิดตัวไงอันนี้ต้องรอผู้พัฒนา เขามีการอัปเดตไปเรื่อยๆเนาะ คือเกมมันไม่สามารถจะ เล่นแล้ว perfect ได้ในตั้งแต่เปิดตัวไม่มีเกมไหน <laughs> หาได้ยากมาก มา อันนี้ผมปรับภาพเป็นต่ำนะเพราะว่า อยากให้เกมมันลื่นที่สุดเท่าที่ทำได้ ปืนอะไรวะเนี่ย Light machine gun อันนี้อะไร เอส เอ็ม จี เอส เอ็ม จี ไปไปไป โหมดนี้ต้องฟาร์มของนะ เฮ้ยเพื่อนยิงใครวะ เดือดเลยด้านบนเหรอ หรือด้านล่าง เสียงใครมา เอาลวงไปดิหนุ่ม เสียงเสียงโดดเสียงโดด โอ้ยแม่งดูยากว่ะ เอาลวงไปดิตาย ตายที่เอ๋ ลุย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  ถ้าไปเจอตี้ตึงๆก็ไม่ไหวนะ <laughs> โทรศัพท์เรามันไม่แรงไง คือบางช่วงบางจังหวะมันกระตุกไง ไปไปเพื่อนไปด้วย เพื่อนจะปูแล้วเว้ย ไปเลย ภาพอย่างนี้ก็ได้ แต่ผมขอให้มันลื่นอ่ะ ไม่มีปัญหาหรอก ไปไหนเพื่อน เอาเอาเพื่อนกู อะไรครับเนี่ย ร้านค้ามี เก้าพัน ตอนนี้เรามี เก้าพัน นะ ถ้าเกิดเราโดนฆ่า เราเกิดได้ เฮ้ย ใครยิงวะ หลังเราเพื่อน ตายไปแล้ว มีศพอยู่แถวนี้ว่ะ เฮ้ย หน้าเรา ล่วง ตาย กระตุก กระตุก เสียงเหมือนมีคนอยู่ในอาคารว่ะ กระตุกนิดนึงนะ ไม่นิดหรอก <laughs> คือประเด็นคือมือถือผมแค่แรมหกเองนะ แรมหกก็จริงแต่ใช้งานจริงน่าจะเหลือประมาณ ไม่ห้าก็สี่ ประมาณนี้ มีคนมาวะ ร่วง โอ้โห วิ่งหนีดิเอ๋ หนีดีกว่า แป๊บนึงนะรีโหลดกระสุนก่อน ต้องมีในนี้ต้องมี เอาล่วง โอ้ยมีคน หลบแล้วเว้ย เอาล่วง ตายดิเอ๋ตายดิเอ๋ มันจะนัวนิดนึงนะเพราะว่าถ้าเกิดศัตรูเงินเหลือมันก็จะเกิดมาเรื่อยๆอ่ะ เก็บไปเจ็ดแล้วว่ะ ใครกด อี เอ็ม พี วะ เอ่อปืนอะไรดี ผมขึ้นไว้ด้านบนดีกว่าสังเกตด้านบน เดี๋ยวเผื่อศัตรูมันโดดลงมานะ เฮ้ยหาเอ้ยมีคน เอา <laughs> โอ้ยแม่งระเบิด <laughs> เนี่ยเฮ้ย ทำไมไม่ขึ้นรูประเบิดวะ เสียวว่ะ มันดักอยู่แน่เลย ต้องมีคนดักอยู่วะ วะแต่ดีสู้เสือ ไปไหนละโดดลงไปแล้วใช่ไหม ผมตายวะ ไม่น่าจะตาย หรือที่เพื่อนยิงไปเมื่อกี้มั้ง เฮ้ยเพื่อนเจอ แป๊บนึงแป๊บนึง สวยเพื่อน เอาไงดีเอาไงดีเฮ้ยโหลดเอาด้านหน้า ไปดีครับรออะไร ของฟรีฮะ มาเลยโหลดเอาผมยังใช้ปืนเดิมนะปืนนี้เลย เอ็ม ที แซด ห้าห้าหกมั้ง เป็นปืนที่ผมคิดว่ายิงนิ่งแล้วคุมได้ง่ายแล้ว ระยะไกลก็โอเคนะ คนมาว่ะ อ๋อโดนนะโดนนะ เฮ้ยแม่งเอ้ย วิ่งไปแล้วไปด้วยเพื่อน รอคอยด้วยรอคอยเน่ ไป เอาตายดิ สวยเพื่อนสวยสวยพี่สวย ไงวะ ตาย สามแล้วครับ เฮ้ยเสียงใครโดดอ๋อไม่ใช่เพื่อนเหรอ ด้านหน้ามีเหรอเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยมีคนกำลังมาปะ นู่นไง คนอยู่ข้างบนวะ โอ้ไกลเกินอย่างเงี้ยไม่ไหว ตรงไหนวะเพื่อน เฮ้ยเราเจอรถละ เอ้า รถขี่ได้ด้วยนึกว่าขี่ไม่ได้ มาเพื่อนมาเพื่อน เร็ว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 เข้าวงดีกว่าวะ เกมนี้เราต้องอยู่ในวงอะ ถ้าอยู่ในวงได้เปรียบขอบอกเลย มาอยู่นี่เพื่อน แคมป์แคมป์ เช็คก่อนไม่มีใครใช่ไหม ไม่มีสวยสวย เฮ้ยหน้าเราว่ะ มีรถคันหนึ่ง โอ้ยอีกระสุนก็หมด เอาลงหนึ่ง ไป สวยเพื่อนเสียงระเบิด เฮ้ยรถจะระเบิด ลบลบลบ เดี๋ยวกระสุน ไหนวะเนี่ย ไหนวะ โอ้ยโดนยิง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โดนทั้งระเบิดโดนทั้งอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ยคนแม่งเต็มเลย ไงเพื่อน สวย หน้าเรามีสองตัวนะเห็นคนโดดลงไปว่ะ แคมป์แคมป์ดีกว่า ให้มีคนมอง อุ้ย สวย ซ้ายมือมีนะ โอ้หน้าเรามีว่ะ วิ่งดิเพื่อนเราแม่งโคตรใจเลยว่ะ โอ้ยตรงนี้ขึ้นไม่ได้ อะไรครับเนี่ย เอา เอาเอาศัตรูเหรอเนี่ย <laughs> นึกว่าเพื่อน โอ้ยระเบิด ยัดยัดเกาะ โอ้ยนัวจัด เพื่อนเรานี่ไม่สุดยอดเลย ไม่ธรรมดาเฮ้ยหลังเรา โอ้ยทางออกอยู่ไหน ตาย เฮ้ยมีคนมอง โอ้โหไม่ทันเพื่อนเลย เพื่อนเราแม่งสุดยอด นี่กูมากับ pro player นี่หว่า <laughs> เล่นกันเก่งอย่างวะ โอ้ย โอ้ยหน้าโน้ต เอาจัด โคตรเอาเลยเพื่อนอะ วิ่งเข้าหาเลยเหรอ เอาดิ มา ไหนวะ โอ้ยวิ่งไปนู่นแล้ว ระยะไกลครับพี่น้องโหไกลเกิน โอ้ยกระสุนหมด กระสุนหมดครับพ่อแม่พี่น้อง เฮ้ยมีคนมา อ้าวล่วงบนหลังคาดิ ไอ้หนุ่มล่วงบนหลังคาดิ ตาย โอ้ยอย่ามากระตุกดิครับ อย่ามากระตุกดิครับ ไม่มีกระสุน ไม่มีร้านค้าวะ กระสุนกระสุน กระสุน มา พร้อมละพร้อมละ เพื่อนเราล้มว่ะ ไหนครับ โอ้ แม่งเอ้ย หลบก่อนหลบก่อน เพื่อนหายไปสองตัวเอา เดี๋ยวมันต้องออกมาเชื่อผมดิ เห็นแล้วแล้ว โอ้ยเอาเรื่องจัด เพื่อนไม่โคตรเอาเรื่องเลย เพื่อนล้มว่ะสตัน หลังเรา โอ้ยมีใครมองกู โอ้ แม่งเอ้ยโคตรเยอะคน โอ้โห แล้วประเด็นเราก็ตก โอ้โห อ๋อนี่ท้ายวงแล้วเห็นไหมถ้าถ้าเกิดท้ายวงเราจะเกิดไม่ได้นะประมาณนี้ โอ้โหโคตรเดือดโคตรนัว โอ้ยเพื่อนแม่งสู้ว่ะ เกาะไม่มีแล้วเพื่อน โอ้โอ้โอ้เลี่ยมลอย โอ้โห ขนาดวงท้ายยังเหลือคนสิบตี้อ่ะคิดดูแล้วกัน คือหมดเนี้ยมันไวครับและคนมันช่วงวงท้ายๆมันจะเยอะ ผมรู้สึกน่าจะเป็นคนหมดเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเกม Warzone Mobile ก็คอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ